นะแล้วพริกแกงใต้เขาจัดจ้าน แล้วเนื้อปลาดุกนาน่ะ แน่นสุดยอด แกงคั่วปลาดุกใบยอพริกแกงใต้
อร่อยที่สุดในสามโลก
กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมวันนี้ ทำกับข้าวแล้วกันวันนี้ไม่กับแกล้มนะครับวันนี้ทำตอนกลางวันเดี๋ยวกับข้าวมื้อเย็นนะครับผม วันนี้ก็ได้ปลาดุกนามานะครับเขาไปหามาก็เลยซื้อต่อเข้ามานะครับปลาดุกนาเนื้อเขาจะสุดยอดกว่านะครับวันนี้ก็จะทำ แกงคั่วปลาดุกใบยอพริกแกงใต้นะครับแกงคั่วพริกแกงใต้ปลาดุกใบยอนะครับเดี๋ยวก็เหมือนเช่นเคย ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแล้วแต่ชอบนะครับผมก็ไปลงมือทำกันเลยเดี๋ยวไปทำปลาก่อนนะครับผม นี่ปลาดุกก็สามตัวก็ทำมาแล้วเดี๋ยวลงมือทำกันเลยนะครับผม นี่ก็กะทิใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวรอกะทิเดือดแตกมันนิดๆเราก็ ใส่พริกแกงลงไปพริกแกงใต้ก็ซื้อมาไม่ได้โขลกเองนะครับ นี่กะทิเดือดแล้วพริกแกงใต้ก็ใส่ลงไปนี่แกงใต้ซื้อมาไม่ได้โขลกเองนะครับง่ายๆเดี๋ยวนี้มีขาย เติมน้ำมันหอยลงไปหน่อยนึงนะครับเพิ่มความหวาน หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะบางคนก็บอกไม่ต้องใส่อันนี้ผมไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ ชอบยังไงก็ทำอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ผัดให้พริกแกงหอมก่อนเลย นี่เครื่องแกงเราหอมแล้ว ปลาดุกนะครับใส่ลงไป โอ้ยกระเด็นกระเด็น นี่ เราอย่าเพิ่งไปคนนะครับเดี๋ยวให้สลดตัวสักนิดนึง นะครับเดี๋ยวจะคาว รอให้สลดตัวนี้เราค่อยๆค่อยๆไปคนเขานะครับนี่รอแป๊บหนึ่ง นี่ปลาดุกเขาก็เริ่มสลดตัวแล้วทีนี้เราก็คนได้แล้วนะครับคนให้เข้ากับเครื่องแกง คนให้เข้ากับเครื่องแกงเลย เสร็จแล้วก็ใบยอนี่ ใส่ลงไป ทีนี้เราก็เติมน้ำเลยเติมน้ำลงไปนะครับผม เอาน้ำเกือบท่วมเลยเติมลงไป อืม เดี๋ยวเราก็รอปลาสุกนะครับใบยอสุกก็ปรุงรสชาติก็ เสร็จนะครับไม่ได้ยาก นี่พอปลาใบยอเริ่มสุกเราก็ปรุงรสกันนะครับก็ปรุงรสก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผงชูรสอันนี้ใครไม่ใส่ก็ได้ นะครับ แล้วแต่ชอบ แล้วก็น้ำปลาน้ำน้ำปลานี้ต้องต้องชิมก่อนนะครับเพราะว่าบางทีพริกแกงที่เราซื้อมาเค็มแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องชิมกันนะครับใส่ไปนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวชิมเอานะครับผม แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวก็เตรียมตักไป กับข้าวสวยร้อนๆนะครับผม นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตัก เลย ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ แกงคั่วปลาดุกใบยอพริกแกงใต้นะครับนี่โหพริกแกงใต้ก็จะออกเหลืองๆแบบนี้ละสีปลาดุกนะน่าทานมากเลยนะครับ อย่างนี้ก็ พูดถึงจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะแต่ที่ดีละกับข้าวสวยร้อนๆดีกว่านะครับผม เรียบร้อยสำหรับเมนูแกงคั่วปลาดุกใบยอพริกแกงใต้นะครับโอ้โหสีสันน่ารับทานมากเลยกับข้าวสวยวันนี้ ใครจะเอาไปทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะมันจะเข้าได้เหมือนกันแหละนะครับนี่โอ้โห นี่นี่ มาครับผม มีความขมใบยอนิดๆนะแล้วพริกแกงใต้เขาจัดจ้าน แล้วเนื้อปลาดุกนาน่ะ มัน แน่นสุดยอด นี่ถ้ามีผักดิบแก้มด้วยนะอร่อย วันนี้ไม่ได้เตรียมมา ผักข้างบ้านไม่ออกเลย ครับผม ก็ฝากกันไว้นะครับอร่อยอร่อยแน่นอนพริกแกงใต้แต่ถ้าคน ไม่ชอบพริกแกงใต้ก็เป็นพริกแกงอ่าภาคกลางก็ได้นะครับแต่พริกแกงใต้เขาจะจัดจ้านแล้วก็ หอมเครื่องเทศดี นะครับอย่าลืมชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามช่อง ใหม่ๆนะครับให้เกิดใหญ่โตเหมือนเขาบ้างนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าใหม่นะครับผมสวัสดีครับ